เปิดประวัติเบียร์เดอะวอยซ์จากนักร้องเสียงหวานสู่เน็ตไอดอลสุดเซ็กซี่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่กำลังเป็นกระแสและหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์สาวสวยสวรรค์ที่โด่งดังมาจากการประกวดร้องเพลงบนเวที The Voice Thailand ซีซั่น 3 ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้สลัดลุคน่ารักรักกลายเป็นสาวฮอตสุดเซ็กซี่ จนขึ้นแท่นขวัญใจของหนุ่มๆไปแล้วสำหรับเบียร์เดอะวอยซ์มีชื่อจริงว่าภัสรนันท์ อัศดมงคล เกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2538 จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินีบูรณะ และระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ซึ่งนอกจากใบหน้าที่น่ารักแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้ว เธอยังมีความสามารถด้านการร้องเพลง เล่นกีตาร์เปียโน โดยศิลปินคนแรกที่สร้างแรงบันดาลใจให้เธออยากร้องเพลงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นศิลปินสาวไทยรุ่นพี่อย่าง มาช่าวัฒนพานิชนั่นเอง ซึ่งในช่วงแรกหลายคนเรียกเธอว่าเบียร์เน็ตไอดอล เพราะเธอมีดีกรีเป็นเน็ตไอดอลที่มีแฟนคลับติดตามอยู่ก่อนมากมาย แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นมาจากการเข้าประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand ซีซั่น 3 ที่เธอมาพร้อมเสียงหวานหวานใสๆจนทำให้โค้ชทั้ง 4 คนกดหันมาหาเธอในเวลาไม่ถึงนาทีที่ร้องเพลง Back to December แต่สุดท้ายสาวเบียร์ก็เลือกที่จะอยู่ทีมโค้ชเจนนิเฟอร์ คิง ซึ่งเป็นผู้ที่เรียกเธอว่ามีเสียงใสกิ้งราวกับ Angel Voice และนี่ก็คือฉายาของเธอไปโดยปริยาย ทั้งนี้เบียร์เดอะวอยซ์เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์มาโดยตลอด ซึ่งหลังจากเธอเข้าวงการมาไม่นานก็เปิดตัวคบกับนักร้องอารมณ์ดี คัตโตะวงลิปตา แต่หลังจากคบมาเกือบ 4 ปีด้วยอายุที่ค่อนข้างจะห่างกันทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจถอยมาคนละก้าว ทำเอาหลายคนตกใจกับข่าวเพราะไม่คิดว่าคู่ที่หวานกันมากๆจะต้องมาเลิกรากัน ซึ่งภายหลังจากที่เลิกรากับคัตโตะมาพักใหญ่เบียร์เดอะวอยซ์ก็เปิดตัวแฟนใหม่ไฮธันวา เกตสุวรรณนักร้องนำวง Paper PLANES แถมอวดความหวานผ่านอินสตาแกรมกันอย่างต่อเนื่อง แต่ศึกษาดูใจกันไม่นานนักสาวเบียร์ก็กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง สำหรับความรักครั้งต่อมากับวาน้อยหรือวาโนอิสหนุ่มหน้าหวานยูทูบเบอร์สตรีมเกมชื่อดัง ที่สาวเบียร์คบได้ประมาณ1 ปีเธอก็ออกมาเปิดเผยว่าได้เลิกรากันแล้ว พร้อมปมถูกข่มขู่และทำร้ายร่างกายจนส่งผลต่อสภาพจิตใจของเธอไม่น้อย ซึ่งฝ่ายชายก็ได้ชี้แจงกลับว่าเพียงกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยตามอารมณ์ ไม่ได้ทำร้ายร่างกายรุนแรงอย่างที่เป็นข่าวล่าสุดหลังจากผ่านไปเกือบ1 ปี ดูเหมือนว่าสาวเบียร์จะมีหนุ่มคนใหม่มาดามใจคือท็อปลาซิล็อกซี่ก่อนจะประกาศยุติความสัมพันธ์ ผลงานเพลงอยากดังโวยไม่กล้าอมยิ้มอัศจรรย์แห่งรักจะทำให้ลืมเขาเลยวิชปรารถนาของพระจันทร์จาดาดาผลงานการแสดงภาพยนตร์สลัมบอยซอยตืดมิวสิกวิดีโอตะกอนความคิดถึงโกไข่กับนายสนเดอะบ็อกกล่องหลอนซ่อนตายผลงานอื่นๆชนะเลิศการประกวดพ็อกกี้สตาร์คอนเทสโฆษณาโฟมล้างหน้าพรีมโนบุประกวดร้องเพลงของยามาฮ่าถ่ายแบบนิตยสารเรถ่ายแบบนิตยสารเบอร์รี่